ให้เรา drop down ลงมานะครับ หลังจากนั้นเลือกที่ Open โดยการคลิกซ้าย แล้วเข้าไปที่ Drive C Plant Design เลือก Build a Steel Structure เปิดขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ แล้ว Open ทำการ Migrate นะครับ โดยการที่เลือกไม่ Backup นะครับ เช็ค Uncheck บอกออก กด Next กด Finish